ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ก็พบกับครูหน่อยอีกครั้งนะคะ ค่ะวันนี้นะคะครูหน่อยก็จะมาสอนใน EP 5 นะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาการเคลื่อนที่ของวัตถุติดปลายสปริงนะคะ และการแกว่งของลูกตุ้มอย่างง่ายนะคะ เนื้อหาที่เราเรียนตอนนี้นะคะ ยังอยู่ในหัวข้อการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะ ทีนี้ในส่วนของคลิปนี้ครูหน่อยก็จะมาสอนเกี่ยวกับการสั่นของวัตถุติดปลายสปริงและการแกว่งของลูกตุ้มอย่างง่ายนะคะ โดยในเนื้อหานี้เราจะได้รู้เกี่ยวกับการหาคาบและความถี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน อันแรกก่อนนะคะนักเรียนก็คือการสั่นของวัตถุติดปลายสปริงนะคะครูจะยังไม่เจาะลึกนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาเรียนกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเปิดเทอมเดี๋ยวครูจะไล่ที่มาที่ไปของสมการให้นะคะ ในส่วนของการหาคาบนะคะ นักเรียนสามารถหาคาบได้จากสมการนี้เลยนะคะ คาบก็คือตัว t ใหญ่นะคะ เท่ากับ2 พาย square root m ส่วน k นะคะ ค่า k ก็คือค่านินของสปริงนะคะ ตัว k ตัวนี้ค่ะ คือค่านินของสปริงนะคะ ทีนี้ถ้านักเรียนจะหาค่าความถี่ นักเรียนสามารถหาความถี่ได้จากตัวนี้เลยนะคะ ความถี่เท่ากับ1ส่วน2พาย square root k ส่วน m นะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ นักเรียนสมการสังเกตง่ายๆจากถ้าเป็นค่าก็คือเอามวลขึ้นก่อนนะคะ ถ้าเป็นความถี่ก็คือเอาค่าคงที่ของสปริงขึ้นก่อนก็คือค่า k นะคะ สองสมการนี้นะคะใช้ในการคำนวณหานะคะคาบและความถี่ในกรณีการสั่นของวัตถุติดปลายสปริงนะคะ คาบนะคะและความถี่ของวัตถุติดปลายสปริงขึ้นอยู่กับมวล m นะคะและค่าคงที่ของสปริง k แสดงว่าการที่เราจะหาคาบหรือหา f เราต้องรู้ค่า m และค่า k นะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนการแกว่งของลูกตุ้มอย่างง่ายนะคะนักเรียนดูตรงนี้ค่ะ จากรูปภาพนะคะ การแกว่งของลูกตุ้มอย่างง่ายนะคะ นักเรียนเห็นมุมเซตาไหมคะ มุมเซตาที่เกิดขึ้นเกิดจากมุมแย้งที่เกิดจากข้างบนนะคะ โดยนะคะในแนวดิ่งของเราก็คือค่าของ mg นะคะ เราก็แตกแกนเป็น mg cos และก็ mg sin นะคะ ในส่วนของรูปภาพนี้นะคะ เป็นที่มาที่ไปของสมการที่เราใช้ในการคำนวณหาคาบและความถี่ของการแกว่งของลูกตุ้มอย่างง่ายนะคะ ซึ่งเราจะได้คาบนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะหาคาบและความถี่นักเรียนต้องรู้จักความถี่เชิงมุมก่อน ซึ่งความถี่เชิงมุมตัวนี้นักเรียนหาได้จาก square root g ส่วน l จำไว้นะคะ นักเรียนสามารถหาโอเมก้าได้จาก square root G ส่วน L นะคะ และนักเรียนจะสามารถหาค่าคาบได้นะคะ ค่าคาบของนักเรียนมีค่าเท่ากับนะคะ2 pi square root L ส่วน G นะคะ และสามารถหาค่าความถี่ได้จากสมการนี้ค่ะ F เท่ากับ1ส่วน2 pi square root G ส่วน L นะคะ สองสมการนี้ครูจะยกมาให้เลยนะคะ นักเรียนสามารถนำไปคำนวณได้เลย เดี๋ยวครูจะไล่ที่มาที่ไปของสมการให้นะคะ ในส่วนของการไล่สมการตัวนี้เดี๋ยวครูจะไล่ให้นักเรียนในช่วงเปิดเทอมนะคะ ซึ่งจะต้องทำความเข้าใจในส่วนของที่มาที่ไปของสมการ เพราะว่า ถ้าสมมุติครูอธิบายตรงนี้เพื่อนบางคนอาจจะไม่เข้าใจเนื่องจากว่ามันต้องไล่ที่มาของโอเมก้าและทำไมสมการ2ตัวนี้ถึงมาได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อนักเรียนทราบเกี่ยวกับสมการเบื้องต้นไปแล้ว นักเรียนมาดูโจทย์ค่ะ โจทย์ได้กล่าวถึงอะไร การแกว่งของลูกตุ้มอย่างง่าย หรือการ เคลื่อนที่ของวัตถุติดปลายสปริง นักเรียนดูในส่วนของตัวอย่างที่1นะคะ ตัวอย่างที่1ค่ะ มวล 100 กรัม ติดกับปลายข้างหนึ่งของสปริง เมื่อออกแรง 1 นิวตัน ดึงวัตถุจากรูปภาพค่ะนักเรียน นะคะ ออกแรง 1 นิวตัน สปริงยืดออก 10 เซน ก็คือตัวนี้ค่ะ อันนี้ค่ะนักเรียน สปริงยืดออกนะคะ ตรงนี้ก็คือ 10 เซน นะคะ ซึ่งนะคะทำให้มวลนี้มีการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะคะ มีอัตราเร็วสูงสุด 2 เมตรต่อวินาที จงหาคาบของการสั่น หาคาบของการสั่น นั่นหมายความว่าเขาให้หา อะไรคะ หาตัว T นะคะ จากการเคลื่อนที่ของวัตถุติดปลายสปริงนะคะ เราจะหา T ได้จากอะไรคะ T เท่ากับ2 พาย square root m ส่วน k นะคะ ก่อนอื่นนักเรียนรู้ค่า k หรือยัง ยังใช่ไหมคะ นักเรียนยังไม่ได้รู้ค่า k ค่า k หาจากอะไร ค่า k หาจาก f เท่ากับ kx นะคะ f เท่ากับ kx แล้วถ้าเราต้องการหา k ล่ะ นักเรียนก็ย้ายข้างค่ะ ย้ายข้างเป็น k เท่ากับ f ส่วน x นะคะ จากนั้นนักเรียนก็แทนค่าค่ะ f ของเราก็คือ 1 นิวตัน x ของเราก็คือ 10 เซน 10 เซนนักเรียนต้องเปลี่ยนหน่วยตรงนี้ค่ะ 10 เซนมีค่าเท่ากับ 0.1 เมตร นะคะ 10 เซนคือ 0.1 เมตร นักเรียนก็นำมาแทนค่านะคะ จากนั้นหารออกมานักเรียนก็จะได้เป็น 10 นิวตันต่อเมตรนั่นเอง เมื่อนักเรียนได้ k แล้ว นักเรียนแทนค่าลงในสมการของคาบได้เลยนะคะ เนื่องจากว่า m ของเรามวลก็ให้มาเรียบร้อยแล้วแทนลงไปค่ะ นักเรียนจะได้2พาย square root 100คูณ10กำลังลบ3มาจากไหนนักเรียนดูตรงนี้ค่ะมันเป็นกรัมนักเรียนต้องทำให้มันเป็นกิโลกรัมนะคะ ก็จะได้เป็น100คูณ10กำลังลบ3หารด้วย10อ่ะหารเบ็ดเสร็จออกมาค่ะนักเรียนติดค่าพายนะคะก็จะได้เป็น 0.2 พายหรือนะคะหรือมีค่าเท่ากับ 0.63 วินาทีนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะต่อไปตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2เป็นการแกว่งของลูกตุ้ม ไม่ใช่สปริงแล้วนะคะเป็นการแกว่งของลูกตุ้มเขาบอกว่าให้เราหาคาบและความถี่ของการแกว่งลูกตุ้มมวล1กิโลกรัมเชือกยาวเท่าไหร่คะยาว 0.4 เมตรนะคะถ้าเปลี่ยนมวลลูกตุ้มเป็น5กิโลกรัมจะแกว่งได้คาบและความถี่เท่าไหร่อ่ะ จากโจทย์เลยนะคะเขาให้หา t ก่อนค่ะซึ่งนักเรียน L ของเราให้มาแล้วนะคะ L ของเราให้มาแล้วคือเท่าไหร่คะ L คือ 0.4 นะคะ 0.4 เมตรนะคะ อ่ะ แทนค่าได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนหาค่า t ได้เลย ก็จะได้เป็น2พาย square root 0.4 ส่วน 10คำตอบคือ 0.4 พายวินาทีนะคะ ทีนี้นะคะถ้านักเรียนจะหาความถี่ก็คือ f เท่ากับ1ส่วน t ใช่ไหมคะเราได้ค่า t มาแล้วเป็น1ส่วน 0.4 พายนะคะก็จะได้เป็น 2.5 หารด้วยพายรอบต่อวินาทีนะคะหน่วยของความถี่เราสามารถตอบได้ในหน่วยของรอบต่อวินาทีหรือเฮิรตซ์นะคะ ก็จะได้คำตอบคาบออกมานะคะคาบคือ 0.4 พายวินาทีและความถี่คือ 2.5 ส่วนพายรอบต่อวินาทีนั่นเองค่ะโอเคนะคะข้อนี้ก็ครูหวังว่าน่าจะง่ายและก็นักเรียนน่าจะแทนค่าได้นะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาทำกันต่อค่ะ ต่อไปค่ะตัวอย่างที่3นะคะ เป็นสปริงนะคะนักเรียนเห็นสปริงเห็นมวลไหมคะตำแหน่งสมดุลนะคะจากรูปภาพนะคะ วัตถุมวล 0.5 กิโลกรัมติดอยู่กับปลายสปริงที่มีค่าคงตัวสปริง 5 นิวตันต่อเมตรเขาให้ค่า K มาแล้วค่ะ ค่าคงตัวสปริงก็คือตัวนี้ค่ะ ค่า K คือ 5 นิวตันต่อเมตรและมวลก็ให้มาเรียบร้อยแล้ว มวลคือ 0.5 กิโลกรัมนะคะเมื่อดึงวัตถุออกจากตำแหน่งสมดุลแล้วปล่อยให้เคลื่อนที่กลับไปกลับมาแบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายคาบของการเคลื่อนที่เป็นเท่าไหร่ คาบก็คือตัว T ใหญ่ นะคะ ต่อไปนะคะ หาค่าตัว t ได้จาก t เท่ากับ2 pi square root m ส่วน k นะคะก็แทนค่าลงไป m ของเราคือ 0.5 กิโลกรัมไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยแล้วนะคะ k ก็คือ 5 นิวตันต่อเมตรนะคะ นักเรียนก็จะได้ t เท่ากับ 1.99 วินาทีนะคะ ตอบลงไปนะคะ ง่ายใช่ไหมคะนักเรียน สำหรับตัวอย่างที่ 3 นักเรียนก็ทำมา 3 ข้อแล้วครูก็หวังว่านักเรียนคงจะสามารถอ่านโจทย์สมการ แทนค่าตัวแปรได้ถูกต้องนะคะและสามารถตอบได้นะคะ ต่อไปนะคะตัวอย่างที่ 4นักเรียนมาดูตัวอย่างที่ 4 นะคะสเต็ปความยากง่ายก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ ในส่วนของตัวอย่างที่ 4 วัตถุมวล200 กรัมอย่าลืมเปลี่ยนหน่วยนะคะนักเรียน200 กรัม200 กรัม เปลี่ยนหน่วยด้วยนะคะอันนี้ก็คือ m ติดปลายสปริงมีค่าคงตัวของสปริง ตัวนี้คือ k วัตถุนี้เคลื่อนที่แบบการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายที่ตำแหน่ง x เท่ากับ 0.05 เมตร จากตำแหน่งสมดุลวัตถุมีความเร็วเป็น 0 นะคะ จงหาความถี่เชิงมุมความถี่เชิงมุมคืออะไรคะ โอเมก้านั่นเองค่ะ โอเมก้ามีค่าเท่าไหร่ มาดูค่ะกอไก่ก่อนนะคะความถี่เชิงมุมโอเมก้าหาได้จาก K ส่วน M K รู้หรือยังคะรู้แล้ว M รู้หรือยังคะรู้แล้วนะคะแทนค่าลงไปค่ะ ก็จะได้เป็น square root 5ส่วนด้วย 0.2 0.2 มาจากไหนเพราะว่ามันเป็นกรัมนักเรียนต้องทำให้มันเป็นกิโลกรัมมีใครเปลี่ยนหน่วยไม่ได้ไหมคะ เดี๋ยวเปิดเทอมครูทวนให้นะคะ จริงๆเปลี่ยนไม่ยากค่ะนักเรียนดูตรงนี้ ครูจะเพิ่มเติมให้นะคะ กรัมนะคะ200กรัมเอาอุปสรรคอันแรกตั้งก่อนเลย มันเป็นกรัม ถ้านักเรียนอยากให้มันเป็นกิโลกรัม kg นะคะนักเรียนก็นำ200หารด้วยเท่าไหร่คะ 1,000 หาร 1,000 0ตัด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 0ค่ะ2หาร10ก็คือเท่าไหร่คะ ก็จะได้เป็น 0.2 นั่นเองนะคะ ง่ายใช่ไหมคะโอเคค่ะ square root 5ส่วน 0.2 ก็จะได้เป็น5เรเดียนต่อวินาทีนั่นเองค่ะ เราได้คำตอบกอไก่แล้วนะคะ ต่อไปเลยค่ะ ขอไข่ความเร่งที่ตำแหน่ง x เท่ากับ 0.02 เมตร อ่ะเขาให้หาความเร่ง ความเร่งหาจากไหน ความเร่งหาจากลบโอเมก้ากำลัง 2x ค่ะ อ่ะ แทนค่าเลยนะคะ โอเมก้าของเราก็คือความถี่เชิงมุมก็คือ 5 ยกกำลัง 2 x ก็คือ 0.02 นักเรียนแทนค่าตามนี้ได้เลยนะคะ คูณออกมานะคะ ก็จะได้คำตอบลบ 0.5 เมตรต่อวินาทีกำลัง 2 นั่นเองค่ะ อ่ะ ขนาดความเร่งสูงสุดนะคะ ขนาดความเร่งสูงสุดมีค่าเท่าไหร่ อ่ะ a max ค่ะ a max เท่ากับลบโอเมก้ากำลัง 2 a นะคะ a ก็คืออะไรคะ a คือ amplitude นะคะ a คือ amplitude นั่นเองนะคะ อ่ะ amplitude ก็คือตำแหน่ง นักเรียนเห็นตำแหน่งที่โจทย์ให้มาไหมคะ x เท่ากับ 0.05 เมตร อันนี้คือตำแหน่งของ amplitude นั่นเองนะคะ นักเรียนแทนค่าลงไปค่ะ ได้เป็นลบ 5 ยกกำลัง 2 นะคะ ในวงเล็บ แล้วก็ a ก็คือ 0.05 คูณกันเบ็ดเสร็จได้ a max นะคะ ขนาดของความเร่งสูงสุดคือลบ 1.25 เมตรต่อวินาทีกำลัง 2 นะคะ อ่ะ ในส่วนของกอไก่ขอไข่คอควายนะคะครูหวังว่านักเรียนคงจะแทนค่าสมการได้ถูกต้องและสามารถคำนวณได้ถูกต้องนะคะ อ่ะ คงจะทำได้นะคะ จบลงไปแล้วนะคะ ในส่วนของคลิปที่ 5 นะคะครูหวังว่าเรื่องของการสั่นของวัตถุติดปลายสปริงหรือการแกว่งของลูกตุ้มอย่างง่าย นักเรียนคงจะสามารถอ่านโจทย์สมการและสามารถแทนค่าตัวแปรได้อย่างถูกต้องนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะครูหน่อยก็หวังว่านักเรียนคงจะ สามารถเรียนรู้และทำความเข้าใจได้สามารถที่จะแทนค่าได้ถูกต้องนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปที่ 6 นะคะสำหรับวันนี้ครูหน่อยก็สวัสดีค่ะ